ฟักทอง หัวมัน หัวมันเทศ ข้าวโพด เป็นเบาหวานเนี่ยเราควรงดไหมคะ จริงๆแล้วอาหารที่มาจากธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยค่ะ อย่างพืชผัก หมอปอก็ไม่ได้ห้ามคนไข้ทานนะคะ เราสามารถทานได้ แต่ว่ากลุ่มนี้มันจัดอยู่ในอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ก็คืออยู่กลุ่มข้าวแป้ง กลุ่มเดียวกับข้าวสวย หรือว่าข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ที่เราทานกันอยู่นี่แหละค่ะซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ หมอปอก็จะแนะนำให้คนไข้เบาหวานเนี่ยจำกัดปริมาณในการทานก่อน ถ้าหากว่าเราทานข้าวไปด้วย แล้วก็กินฟักทองกินข้าวโพด กินมันเพิ่มเข้าไปนะคะมันก็จะทำให้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เราควรจะได้รับต่อวันนั้นนะคะ ในช่วงที่รักษาเบาหวานเนี่ยมันมากจนเกินไปซึ่งอาหารในกลุ่มข้าวแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตทุกประเภทอะค่ะ ร่างกายจะมีการย่อยแล้วก็ดูดซึมเป็นน้ำตาลกลูโคสอยู่ในเลือดของเรา ถ้าหากว่าเรากินเยอะเกินไปน้ำตาลในเลือดเราก็จะขึ้นสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่การเผาผลาญน้ำตาลของแต่ละคนด้วย ใครที่เป็นเบาหวานเยอะๆ หรือว่ามีภาวะดื้ออินซูลินเยอะค่ะ ระบบเผา